แกงป่าปลาเห็ดโคน
บอกมา
ปลาเห็ดโคนเรียกหนึ่งว่าปลาอะไรนะปลาทราย
รสอีสาน
เมืองจันทร์
ปลาร้าอร่อย
อืมปลาร้า
ก็ทำปลาทรายสวยๆ
อร่อยเว้ย
อร่อย
ตามองไม่เห็น
ก็คิดว่าปลาร้าเหมือนน้ำปลา
แกงป่าปลาเห็ดโคนจ้า คนไม่อะคนไม่หิวมันกินก่อนแล้วนะ อ่ากินอิ่มกันแล้วนะ รู้สึกว่าทุกคนอิ่มแล้ว
พอโดนทวงแล้วสำลักจ้า
ไอ
กับข้าวมาถ่ายยังไม่ทันเลย คนหิวยังถ่ายรูปอยู่เลย แกงป่าปลาเห็ดโคน